อ๋อพี่น้องวันนี้อากาศดีแฮงพี่น้องบางแดดส่องแก้งจ้างปางบังดูล่ะเพิ่น ภูคงภูเขาคันมีฝนตกมันก็สิมีน้ำตกไหล จวงจวงลงแต่มันบ่มีฝนบ่มีน้ำตกไหลน้ำภูเขาเลยเห็นบ่ซอกหยัง แดดออกพี่น้องจ๋า สดชื่นมากเลยวันนี้นะคะ ไม่หนาวด้วยอากาศดีแฮงมาเบิ่งผักของพี่น้อง อันนี้เป็นผักแพรวปลูกงามงามคักงามแน่ ผักอันนี้ ใบบัวบงบัวบกนี่สิเด้อมาตัดอัน สิมาตัดผักไปกินต่อพี่น้อง อันนี้หอมปงหอมป้อมพี่น้องเอ้ย บักฮุ่งเอามาแต่บ้านเฮาพุ่นบ่ใหญ่จักเที่ยอันนี้ก็ได้จะมาตัดค่ะเดี๋ยวจะมาตัดผักไปกินกับตำแซลมอนนะจ๊ะไม่ต้องซื้อพี่น้องจ๋า ผักกาดหิน พี่น้องจ๋า ผักกาดหินไหม ผักบ่หลายดอกค่ะพี่น้อง ผักบ่หลาย จ้าได้แล้ว ของว่างคิมมี่มีอะไรบ้างคะ วันนี้คิมมี่ป่วยไม่ได้ไปโรงเรียนหมามีให้ยาไปแล้วกึบหนึ่งนะคะ บักเคล่นใส่เกลือแล้วก็ใส่ oil olive oil นี่คือ salt and olive oil in there. Yeah, yum. บักเคล่น <laughs> โอเค ของล้างตู้เย็นพี่น้อง อันนี้เป็นเนื้อตุ๋นเนื้อแต่เตียวให้เด็กน้อยกิน ตอนเย็นนะคะ อันนี้เป็นบักม่วงพี่น้องจ๋า บักม่วงก็เลยมาฝอยไว้จักสิเฮ็ดหยังกินบ่รู้อันนี้บักคะเล่นเหลือนะ อันนี้แซลมอนเดี๋ยวตำแซลมอนกินนะคะเนี่ยอันนี้มะละกอค่ะ อันนี้เป็นน้ำผัดไทย เครื่องผัดไทย เป็นน้ำผัดไทยสลัดไว้ ทั้งหมดนะคะที่เหลือปกติเหลือหลายกว่านี้พี่น้องเอาให้อีบูไปแล้วให้แม่บ้านเพิ่นไปแบ่งกับหมู่เพิ่นกินนะพวกซอสเศษพวกอย่างที่ในซองใส่แข็งเคลียร์ของออกหมดแล้วนะคะ ก็จะเหลือแต่ เดี๋ยวจะเคลียร์พวกนมอันนี้ออกพวกยาเนี่ยก็จะทิ้งให้หมดเลยแล้วนะคะ โอเค สำหรับอีแม่นะคะ กินกาแฟแก้วหนึ่งแก้วที่สองแล้ว เคล็ดลับมันกินยากมันมาสไตล์ใส่อัน เนยพร้อมเอาเนยใส่กินง่ายๆ กาแฟดำนะคะแก้วนี้แก้วที่สองแล้วนะสู้ๆ <laughs> เดี๋ยวสิมาตำบักฮุงได้ปะเนี่ย ตำแซลมอน พี่น้อง ตำแหลกๆก่อน แป้งใส่ มันเปรี้ยวๆ ถ้ามันต้องเปรี้ยว ปลาแดกไหม้ กินปลาแดกไหม้เด้ คือย่างมันจะบ่ตำ ก็เอามะละกอใส่ แค่นี้อาจจะเสร็จ